โอ้โห คนเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
มีเนี่ยสองบ่าวน่าจะไปไม่ตก ได้ล้างขาแล้วใช่ไหม ฮะ
โอ้โห ดูแบบกิ๊กก๊อกมากเลย ดูคัน
ไม่ใช่กูดูไม่มืดเขา
อาวินเนี่ยฮะ กบมันยังไม่เกินหนวดติดอีกเหรอ
แอบมาที่แอบเมีย
ไม่มีประตู ประตูใครไปเข้า
ก็ยังไม่เสร็จอะเนาะพี่เต้
คอมเมนต์มา
ให้คอมเมนต์มา สำหรับวันนี้นะครับทุกคนครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ที่ผมถ่ายทุกคนดูนะ จะได้คันด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่เราก็ได้ปูฟากเรียบร้อยนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมแทนนะครับ จากช่อง The Jungle Boy นะครับผม วันนี้ผมก็ได้เข้ามาที่บ้านสวนในช่วงบ่ายนะครับ เมื่อเช้าก็เพิ่งออกมาจากป่านะ ตอนนี้นะครับพรานใหญ่ก็เริ่มทำภารกิจกระต๊อบหลังใหม่แล้วนะครับ ที่เราเนี่ยจะทำบนเนินเขาตรงนี้นะ ที่ผมเนี่ยเคยพามาให้ทุกคนชมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เอาเสาเนี่ยลงหลุมไปละสี่ต้นนะครับผม ซึ่งต้นเนี้ยเป็นต้นใหญ่นะ ผมก็เลยต้องมาช่วยพรานใหญ่นะครับ พรานใหญ่ก็ทำกันสองคนนะครับ กับคุณป้านี่นะครับผม ลูกสาวของคุณยายฟันดำนะครับ ก็ทำกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ยพรานใหญ่ ช่วงบ่ายนะ ใช่ไหม
เที่ยง เที่ยง
อ๋อ ช่วงเที่ยงๆ นะครับผม วันนี้ก็คงไม่ได้อะไรมากนะ จะได้แค่วาง นั่นแหละ วางเสานะครับผม นะ นี่ ก็ ตรงนี้ก็เป็นโลเคชั่นที่ดีนะ สวยด้วยนะครับทุกคนครับ นี่มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นวิวแบบสวยๆ นะครับ เห็นทิวทัศน์นะ เห็นภูเขาลูกนู้นเลยนะทุกคน วันนี้ก็ท้องฟ้าเปิดเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีท่าทีที่ฝนจะตกเลยนะ นี่ มา เอายังพรานใหญ่
พร้อมยังล่ะมึงอะ
พร้อมนะครับผม เดี๋ยวจะเอาเสาลงหลุมกันนะทุกคนนะ คือท่อนแค่นี้นะทุกคน แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยหนักมากๆ เลยนะครับ แต่โคโยมันอยู่ได้กี่ปีเนี่ย
โอ้ ไม้แดงนะ
อ๋อ ไม้แดงนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเอาเสาลงหลุมดีกว่า
ไม่มีพลัง มา เอา ต้มต้มต้ม
โอ้โห คนเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
มีนะสองบ่าวมันก็ไป ไม่ก็
โอเค
เอาไว้
โอ้โห เหมือนกันนะ แต่พูดอยู่น่าจะอยู่ได้หลายปีอยู่มั้งเนี่ย มันต้องชื่อยังบะเบยาเลยชื่อข้อค่ะ บะเบยาเลยเก็บ เนาะ แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ แล้วเขามาที่เราภาพบูมั้ง นั่นคือภาพบูเดี๋ยวเมื่อภาพบูก่อนเลย แล้วกูค่าแล้วกูก็ได้ โอ้โห ลมแรงด้วยอะตรงนี้ โอเคนะ อันนี้ กลบหลุมได้ยังไง
เอาไว้
โอเค นี่ทุกคนก็เอาเสาลงหลุมง่ายๆนะครับผมก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะ ผมนึกว่าจะหนักกว่านี้นะครับ ที่ผมไปทำกับพ่อที่อะไรนะ ที่บ้านป่าเนี่ยโอ้โหต้นเสาแต่ละต้นนี่หนักนะครับ ต้องช่วยกันแบก4 คนอ่ะทีนี้ไม่ค่อยหนักนะสบายๆนะครับผม แล้วก็วันนี้เราจะตีคันเลยไหมไม่ตีไม่มีอุปกรณ์ไม่มีไม้ด้วย
เอาไม้ก่อน
ยังไม่มีไม้นะครับ ก็คงต้องทำพรุ่งนี้แหละทุกคน พรุ่งนี้ก็
โอเคต่อด้วยพรุ่งนี้
จะหนักจัดเต็มนะครับผมอะไรนะ
ต่อด้วยพรุ่งนี้
เดี๋ยวทำต่อกันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ก็แค่เอาเสาลงแล้วก็นั่นแหละ กลบดินแค่นี้ แล้วก็วัดเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
ใช้สายตาวัดเอา
นี่ก็
ใช้ตลับเมตรไม่ใช้
วัด
ระดับน้ำแล้ว
ระดับ พื้นนะครับผม ก็ใช้สายตานะพันใหญ่บอกใช้สายตา <laughs> ถ้าใช้ดีก็ใช้ ระดับน้ำมันจะดีกว่านะ
อันนี้มันบ้านกะเหรี่ยงไม่เป็นไร
บ้านกะเหรี่ยงไม่เป็นไรนะครับ ใช้สายตาเอาก็ได้
ตกบ้านก็พอ
<laughs> พันใหญ่บอกว่า ไม่เป็นไรไม่ใช่บ้านกูนะ <laughs> สรุปวันนี้นะทุกคนก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแค่เอาเสาลงนะครับแล้วก็ขนไม้ไผ่นะครับผมนะขนไม้ขึ้นมาที่นี่นะครับก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่กระต๊อบข้างล่างแล้วนะครับไปหุงข้าวทำอะไรกินกันนะทุกคน
มันยังขาดอุปกรณ์อีกเยอะ
นี่ ครับพันใหญ่บอกว่า
นี่ นี่ก็ไปเอาอุปกรณ์ข้างล่าง
พรุ่งนี้ต้องเตรียมของให้ครบใช่ไหมพันใหญ่
ให้ครบเลย
จะได้ทำทีเดียวเลยนะ
ทีเดียวไปเลย
นี่ทุกคนเราก็ได้เก็บ
ให้จบ
ยอดฟักทองนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปผัดผักนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยที่มีก็คือผัดผักนะครับแล้วก็อาจจะ ทำแกงจืดนะครับผม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปหุงข้าวทำกับข้าวอะไรกินตอนนี้ก็เย็นละ4 โมง 5 โมงแล้วนะผม ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่กระต๊อบแล้วนะทุกคนครับนี่ก็จะเป็นทุเรียนนะครับที่พรานใหญ่เนี่ยไปแบกมาที่สวนกลางป่านะครับผม นะไปมาประมาณกี่วันนะพรานใหญ่
2 วัน 2 คืน
ก็เป็นไงช่วงนี้ทุเรียนมัน ออกลูกยัง
ทุเรียนก็โอเคนะเนื่องจากไอ้ปูตายูรินะครับไปเฝ้าไม่ทันช่วงนี้เขาติดภารกิจที่ว่าถ้าอยู่ในไร่ ถากหญ้ามาอะไรมั่ง
เขาถอนหญ้าในไร่ข้าว
ใช่
อ๋อเขาก็เลยไปดูแลไม่ทัน
ก็ ไม่ดูแลไม่ทันก็ลอกเจาะมาเลย
ก็ลองจอบมาเลยเนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ที่ผ่านมา2 อาทิตย์ใช่ไหม ประมาณสัก2-3 อาทิตย์อะที่ผ่านมาก็พายุ ถล่ม นะฮะพายุมาเข้ามาถล่มแบบ
อืม
หมดเลยอะร่วงลูกขนาดนี้ก็ร่วง
อืม
ลูกใหญ่ก็ร่วงร่วงหมด
ลูกอ่อนนี่ร่วงหมดเลย
ไม่หมดแต่ว่ามันก็เยอะที่ถ่ายให้ดูไปกับ
แจกกันนะ
แจ็คนะครับ
ครับ
ก็ ที่ถ่ายให้ดูมีกระรอกเยอะ นะครับ
นี่ทุกคนทุเรียนนะครับผม
ที่ถ่ายให้ดูก็มีเป็นรูเลยนะเป็นรูอันนี้ที่เหลือนี่คือว่าที่เรามันกินไม่ทันอ่ะ
แต่ว่าทุเรียนนี่มันเป็นทุเรียนที่แบบว่าแก่แล้วเนาะต้นมันแก่แล้วแล้วแบบ
มัน
เนื้อมันน้อยอ่ะ
ไม่ใช่มันมี2 ชุดชุดนี้ชุดแรกอะชุดแรกที่เห็นเนี่ยที่มีได้แก่ที่เก็บมาให้กินนะ ว่ามันเป็นชุดแรกมาออก2 ชุด ตอนนี้ยังมีลูกอ่อนๆอยู่มีอีกชุดหนึ่งที่โดนพายุพัดถล่มแล้วกิ่งหักลงมาเป็นร้อยอ่ะที่ถ่ายดูนะ
ครับ ครับ
ครับตอนนี้ก็ที่กินได้ที่ลูกแก่เอามาให้กินเนี่ยคือว่าโอเคก็พอใช้ได้เหมือนกันแหละ
ครับก็เดี๋ยวถ้าแบบทุเรียนเนี่ยขึ้นดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะทุกคนนะเข้าไปในป่าไปถ่ายบรรยากาศในสวนทุเรียนนะครับให้พี่ๆได้ชมกันนะ
ครับ ก็อยากจะให้แจ็คเกอร์บอยไปดูด้วยตัวเองช่วง
ก็พันใหญ่ไปดูลาดเราไว้ก่อน
ศุกร์นะ ไปดูแล้วเราไว้ก่อนตอนนี้ก็โอเคนะ
อีกประมาณสักกี่อาทิตย์เนี่ยถึงจะแบบขึ้นแบบดีๆ
รู้ ประมาณสัก2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นะ
2 อาทิตย์นี้ไปดูได้เลย
ก็กลางเดือนหน้าเนาะ
ครับ
โอเคก็ถ้ามีโอกาสก็เจอกันนะครับผม ยังไงก็
แต่ช่วงนี้เราไปที่เราไปเราไม่มีของไปฝากไอ้
รอติดตามชม
ตายูริเลยนะครับ ไม่ผมปีนี้ผมไม่ได้ไปเยี่ยมใครเลยไปเยี่ยมตายูริคนเดียว ที่เฝ้าสวนทุเรียนให้ผม ยายพันดำนี่ไม่ได้เจอกันเลย ตอนนี้ไปเยี่ยตาก่อน
ครับ
ยายไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปหายายเลย ตอนนี้ผมไปก็เข้าไปก็ผมไม่มีอะไรไม่ได้ไปดูแล้วเราก็ว่า ทุเรียนอ่ะ มันสุกหรือยัง ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่พอดีไปดูเข้าไปดูแล้วรู้ว่าคุณตาอยู่เรียเขาไม่สบายไม่ค่อยสบายแล้วก็ภาระเยอะด้วยภาระทำไร่ถอนหญ้าในไร่เขาก็ปลูกอะไรให้ก็ถ่ายให้ดูหมดแล้วนะครับ
นี่พรานใหญ่ก็ได้ หุงข้าวเหนียวนะครับ ทุกคนหนึ่งหม้อเป็นข้าวเหนียวดำนะครับผม นะจะกินกับ ทุเรียนนะครับ จะขยำกินใช่ไหมพรานใหญ่
แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
ชอบ จะกินยังไงก็ได้กินแบบ
ครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้
อืมครับครับ
แต่ไปอยู่ได้ทำขนมกินก็ได้
วันนี้คุณป้าก็จะมาทานข้าวเย็นกับเราด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น น่าจะเป็นข้าวเก่านะ
เขาเอาตั้งแต่หุงไว้เพิ่งจะหุงไปเมื่อ
หุงตอนเที่ยงใช่ไหมพรานใหญ่
เที่ยงเนี่ย
ครับก็ยังเหลือเต็มหม้อเลยนะครับผม ก็ไม่ต้องหุงข้าวแล้วทำแค่กับข้าวนะครับ
ให้แทนทำกับข้าวให้กินหน่อย
นี่ นะครับก็เดี๋ยวจะมาผัดผักนะครับยอดฟักทองนะแล้วก็ทำแกงสักหน่อยหนึ่งนะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาหุงข้าวกันดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับทุกคนครับเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบเตรียมผักนะครับผมให้เรียบร้อยนะ เวลาทำก็จะได้แบบหยิบใส่หยิบใส่เลยนะครับผม ก็ไม่มีหอมใหญ่นะทุกคนนะมีแต่ หอมแดงนะครับผมก็เลยเอาหอมแดงมานะครับผม จริงๆแล้วถ้าใช้ หอมใหญ่มันก็จะโอเคกว่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะใช้อันนี้ก็ได้เพราะว่ามันก็หอมเหมือนกันนะ นะครับ
ซีอิ๊วออกมา
บ้ามาละ
เลย ไปกิน ได้แล้ว น้ำมัน
ครับตอนนี้นะครับผมก็ได้หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับสำหรับอาหารเย็นนี้ก็จะมีอยู่3เมนูนะครับที่ผมทำนะทุกคน ก็ จะมีผัดผักนะครับใส่หมูนะครับแล้วก็ลาบนะครับผมลาบหมูแล้วก็อีกอย่างก็คือ
ว่าอะไรกันเนี่ย
ต้มยอดฟักทองนะครับใส่ ปลากระป๋องลงไปด้วยนะครับผม
โอเค
เพิ่มรสชาตินะครับแล้วก็วันนี้เรามีข้าวเหนียวกับ ทุเรียนนะครับนะเป็นอาหารเย็นด้วยนะครับผม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาทานข้าวกันเลยนะครับตอนนี้ก็หิวมากๆแล้วเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยผมยังไม่ได้กินข้าวนะตอนนี้รู้สึกเจ็บท้องแล้วเนี่ย
ก็ลองชิมดูฝีมือ jungle boyz เป็นไงมั้ง
ครับผม
วันนี้จะอร่อยไหม
นี่
พรใจจะลองกินดู
ลองกินดูนะพรานใหญ่นะ อร่อยอร่อยไม่อร่อยยังไงก็บอกเลยนะ
ฝีมือเขาเท่านั้นแหละ โอเค มากินข้าวด้วยกัน มีลูกสาวยายฟาดามากินข้าวกับเราด้วยเพราะว่าเขามาเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะอยู่ที่นี่
ครับ ครับทุกคนก็เดี๋ยวมาทานข้าวกันเลยครับ
ไม่มี บอกไปดู เรียกเรากินไม่ได้นี่ บอกให้หลานไปรับ
เดี๋ยวพี่เลย
อยู่ในถุงเนี่ย
มันก็อยู่ได้ไปได้ สวัสดียามเช้านะครับ ทุกคนครับนี่ก็สว่างแล้วเป็นเช้าวันใหม่นะครับ เมื่อคืนก็กินข้าวเสร็จ ผมก็ได้ไปอาบน้ำแล้วก็นอนเลยนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะ เช้าวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำกระต๊อบเราต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะไปล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็หาอะไรกินนะครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระนะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันอีกทีนะ
ตอกไหนวะ อ๋อตอกนาห้าอ๋ออันนี้นา
โอเคได้ละ วันนี้นะครับฝนก็ตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ทุกคนคือในวันที่อยากให้ตกเนี่ยมันก็ไม่ตกนะ วันที่ไม่อยากให้ตกเนี่ยมันดันตกนะครับผม นะก็เวลาฝนตกเนี่ยเราก็ทำอะไรลำบากนะครับ เพราะว่าพื้นตรงนี้มันชันนะครับ เดินไปทำอะไรไปมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ แล้วก็วันนี้มีดิดนะครับ ผมมาช่วยทำกระต๊อบหลังนี้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ มาทำเรือนหอให้จังเกอร์ครับ
ก็ จริงๆไม่อยากให้มันมานะ บอกมันว่าไม่ต้องมานะครับ มันก็เสือกมานะครับผม
ปากดี
ไม่รู้ว่ามาทำอะไรเนาะ นะครับ
ปากดีมึงนี่
ผมรู้สึกว่าดิดเนี่ยจะอยู่ในช่องผมเยอะเกินไปแล้วนะครับผมก็เริ่มเบื่อขี้หน้ามันแล้วนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาทำกระต๊อบกันเลยนะครับผม วันนี้ก็ ฝนตกนะ อากาศเย็นไม่ร้อนนะครับ แต่ว่ามันก็ลื่นนะ
ใช่ล้างขาแล้วใช่ไหม ฮะ ว่าไง
หืม
ตกลง
เมื่อไหร่จะขาดวะเนี่ย สัญญา
มึงให้กูฟันไหมล่ะ กูไม่เกิน5 นาทีนะ ไปเอากุนเชียงอันนี้มาขาย20 บาทจบใช่ป่ะ มีแต่เรื่องง่ายใช่ไหมนี้
ตอนนี้นะครับ กระต๊อบเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทุกคนครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะครับ
20%
ผมกับดินเนี่ยได้ไปขนไม้มาเมื่อกี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ผมเนี่ย
นิด
ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรนะ
เอาออกอ่ะ
เดี๋ยว
มันคันๆนะครับผม แล้วก็ผมกลับไปอาบน้ำมาเรียบร้อยนะครับ นี่
พับแล้ว
มันยังแดงๆอยู่เลยนะครับ นะคันไปทั้งตัวเลยทุกคนนี่ หน้าท้องผมนี่เต็มไปหมดเลยนะ นี่
หน้าท้องหน้าอก
พันใหญ่กับจิตก็ได้ทำกัน2คนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม
เอาข้างของอันนี้นะ
ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะ พักกินข้าวก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเจอกันช่วงบ่ายนะครับ
นี่เลย ใหญ่
กลับมาเจอกันอีกรอบแล้วนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็น่าจะ
ไปก็ ต่อ
บ่าย 3แล้วนะครับผม ไอ้นี้ทำอะไรครับพันใหญ่
อันนี้ตีดังอะไรวะ
ทำคานเนี่ยตามหลังคงหลังคา
ทำคาน ขึ้นคานแล้วทีนี้
ขึ้นคาน
คานด้านบนนะ
ขึ้นหลังคาแล้วทีนี้
<laughs> ขึ้นหลังคา ไม่ต้องบักก็ได้ ตอกลงไปเลย นาดินเนาะ
เราจะไปคิดไว้ตรงนี้ อ่ะ ตรงกลางเหรอ
อืม
กลางยัง
กลาง
เอาลงมาหน่อยดิ
ลง พอไหมลงไหมนะ
ไม่รู้อ่ะ
ดีๆนะไม่ใช่โดนมือนะดิ เข้ากัน เลยคอยนึกว่ามันรอบบูหรอครับข้างในใช่ไหม
เฮ้ย
ไหน ตัดแค่ดี ที่มันแตก
ไม่เข้า จอหน่อยดูหน่อยแตะ
เจาะ เจาะเจาะ
จากเลยเขาดอกตัวเลย
ของว่าอินเตอร์
เอาจังก็ไปตอกกับปูเพื่อน
เสร็จยัง
อุ้ยเป็นเอง
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ตอกแล้ว
ถ้าเจาะก็ดีมันจะได้แบบ
ตอก
โอ้โหถ้าดิดตีนี่มันก็เตือนเลยดิ เอา
ปูสามก็พอแล้ว
ก็ปูสามเลย
สะเทือนไหมมันตรงแล้วใช่ไหม
ไม่มัดไว้ก่อนหรอก
เออไม่มัดไว้ก่อนวะ
ไม่ต้องมัด
ของก็ นั่นจริงนะ
ชนิดอย่างเพื่อน
น่าจะได้แล้วมั้ง พอละพอละเดี๋ยวมันจะหลุดเลยเนี่ย
ไม่ใช่กูดูไม่มือใครวะ เขาดูมันมาอย่าง
ว่ามาอันน่ะคุณยาดิมุกเลยอันน่ะมึงจะเลยยังมา
ก็ที่ เดี๋ยวช่วยอยู่
ตรงนี้เสร็จก็เสร็จแล้ว
นี่ทุกคนครับ ตอนนี้พี่เต้มาแล้วนะครับผมนะหาเรื่องออกจากบ้านอีกแล้วนะคนนี้
เออบอกว่ามึงสร้างกระต๊อบให้เมียได้กี่หลังแล้ว
คือวันนี้แต่งตัวหล่อมากเลยนะ
แต่งตัวหล่อนะครับชวนเราไปไหนนะ
ใช่ ชวนออกจากบ้านเฉย
ชวนออกจากบ้านเนาะ
คนกำลังแบบอยู่บ้านสนุกสนุกชวนออกจากบ้านเฉยครับดูครับ
เออคนมีงานมีการชวนไปหากิ๊กมันเฉยเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ
ดู
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตรงนี้นี่อาจารย์แทนบอกว่าอย่าสร้างมาไว้ให้ท่านเต้โดยเฉพาะนะครับตรง
จริงเต้นี่สร้างให้เต้เลยนะ จะพาใครมาได้ตลอดตรงเนี้ย
สร้างให้กูแล้วสร้างที่ไร่กูอ่ะ
ไม่ที่ไล่มึงคือถ้าเมียมึงรู้คือแบบเกมไง
จะเป็นเรื่องอ่ะ ไม่เกมหรอกเมียกูไม่เคยไปไล่
เออ
นี่
เฮ้ย ไอ้นี่
จาดูดีนี่มัน
มันได้มัดมาบอกว่างงด้วย
เอาไว้ยิมานี่นะละวัดเนี่ย ขัด
ดูตาประตูดูดีนะใส่ตัวว่า
สมมติดิรอมันเนี่ย
มันมาได้ยังว่ามันมาลิ
อ่ะ
ที่นี่เทว
เอาวินเนี่ยฮะกบมันยังไม่กินหนวดตีอีกเหรอ
แอบมาที่แอบเมีย
เออ ฮะ
เห็นมีเมียมาเที่ยวยังได้เลย <laughs> เจ๊
ห้องน้ำประตู
ลุ่นในห้องน้ำดับละลุ่น
ไม่ช่วยกูเลยเฮียมึงจะเสร็จ
ห้องน้ำไม่มีประตูใครไปเข้า
ก็ยังไม่เสร็จอ่ะเนาะพี่เต้
มึงไม่ช่วยเงินกูแล้วเมื่อคืนก็โม้ไปรอบนึงแล้ว
หมอ แล้วมีลุงปัญญาลุงพันยานี่ไม่มีปัญญาทำเลยเนาะ
ไปคอมเมนต์เมื่อคืนนี้ใครคอมเมนต์มา
คอมเมนต์บอกว่า
ให้คอมเมนต์มา
มันมีคือที่ดินที่ผ่านเลย
ดอเขาคูดลึกขึ้นเดี๋ยวเด็กอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าง
มันซื้อมาแล้วลุล่ะที่เล็กคือ
นี้สนุกแล้วเด้ เวลาเขย่าได้ ได้บรรยากาศ
บรรยากาศ ขย่มแล้วขยาว ขย่มมากันแล้ว
เอาไปก็ไปดิเดี๋ยวเราก็ไปรอบสอง ไปเรียนไปเตะกัน เรียนมาไม่เรียน
ซึ่งเที่ยวหาเลยเฮียรับผักกุ่นมั้ง
รอบละ
อย่าห่างหัว
เดี๋ยวไปเรียนดูไปเรียนดูไปฮักกี้กันดู ไปเรียนที่พักกูดไปบ้าน ไหนบอกจะมาช่วยไม่ใช่เหรอเต้
โหแค่
โกหกกันชัด
แค่กูออกตัวนี่ก็เหนื่อยแล้ว
ๆโกหกกันอีกแล้วดูดิเขาบอกว่าเขาจะมาช่วยเราอะดิ สุดท้ายก็ไม่มา
ธรรมดา
เราชนะอยู่ด้วยกัน
มั่วตัวเต้ดูตุ้นหรือมันยังเคย
สำหรับวันนี้นะครับทุกคนครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ที่ผมถ่ายทุกคนดูนะ จะได้คันด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่เราก็ได้ปูฟากเรียบร้อยนะครับผม นะแต่ว่าบางแผ่นเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะ เดี๋ยวต้อง ไปตัดไม้แล้วก็สับไม้ฟากใหม่นะครับนะ นี่วันนี้ก็มีพี่เต้มาด้วยนะครับพี่เต้ก็จะชวนไปไหนนะดิดเขาจะชวนไปไหน
พาไป เที่ยวครับ
พาไปเที่ยวเหรอ
หาเรื่องออกจากบ้านครับ
ชวนเที่ยว ไม่ได้มาช่วยเรามาชวนพาเที่ยว
<laughs> เออไม่ได้มาช่วยหรอกพันยาบอกมา
จะพาไปเที่ยวอย่างเดียว
พาไปหาเมียน้อยอย่างเดียวเลยคนเนี้ย
ก็เนี่ย
ดู
เมียน้อยงอนเราอ่ะ
<laughs> เวลาพูดความจริงปั๊บดูดิเขาจะเงียบเลยนะทุกคนนะ
แชร์เลยแชร์เลยแชร์เลยเงียบ
นี่ นะผมรับความจริงไม่ได้นะครับ
รับไม่ได้ครับ
ครับผมครับอะไรที่ไม่ดีเนี่ยโยนให้ผมให้หมดครับ
<laughs> ขนาดพันใหญ่ยังรู้เลยดูดิ
รับไม่ได้ใช่ไหม
รับไม่ได้ไม่เป็นไร
ถามพันใหญ่นะเต้มานอนที่นี่ไม่ได้นอนหรอกครับทุกคนครับทำอะไรก็ไม่รู้พันใหญ่เขาทำอะไรอ่ะ
หลายอย่างเดียว
ใช่ไลฟ์
เอาเต้ ปิดคลิปไปหน่อยดิเดี๋ยวเราจะไปกันละ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ
ครับ
ก็มารอดู EP ต่อไปนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม
ดีครับบ๊ายบาย
ดีครับ
โอเค